เรื่องใจที่ผ่านมา2วันนี้มีลักษณะพิเศษผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้ อภิปรายนโยบายหรือบุคคลเลยแต่ชี้แจงว่าเหตุใดจึงได้สนับสนุนท่านอนุทินเป็นนายก ส่วนพรรคประชาชนก็วิจารณ์นโยบายวิจารณ์บุคลากร และก็วิจารณ์มาถึงรัฐมนตรีหรือผลงานของรัฐมนตรีในรัฐบาลก่อนแต่อาจจะเลือกเน้นรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยมันก็เป็นเรื่องแปลกซึ่งทั้งหมดนี้มันก็มาจากการที่รัฐบาลนี้มาจาก MOA ความสับสนของนโยบายเกิดขึ้นจากการที่ MOA ชุดนี้เกิดความสับสนว่า รัฐบาลจะบริหารประเทศ หรือไม่บริหารประเทศเพราะไปบอกว่ามาเพื่อยุบสภาไม่ต้องบริหารประเทศแต่ว่าเวลาเขียนนโยบายรัฐมนตรีก็ให้ข้าราชการช่วยกันเขียนส่งมามันก็เลยกลายเป็นลักลั่น มีนโยบายประเภทที่4 เดือนไม่มีทางทำได้แต่ก็เขียนเน้นอยู่ในนโยบายเรื่องที่เกี่ยวกับชายแดนผมขอพูดนิดนึงว่าใน4 เดือนแล้วท่านประกาศนโยบายแบบนี้เป็นเรื่องล่อแหลมมากก็คือการจะทำประชามติ MOU ไทยกัมพูชา4 เดือนนี้ท่านจะชี้แจงข้อมูลประชาชนขนาดไหนการประชุมเรื่อง MOU ที่สภานี้ทำมาหลายครั้ง ประชุมลับ เพราะกลัวว่าข้อมูลจะไปถึงฝ่ายกัมพูชาจะรู้ว่าไทยคิดยังไงต่อไปนี้จะไปทำประชามติ